ถ้าผู้ชายขอ 18 บวกให้ทำ1สิ่งนี้ เมื่อความรักมันสุกงอม และหลายคนก็คิดว่าเราควรจะมัดใจเขาด้วยความสาวด้วยร่างกาย แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณใช้ความสาวเข้าแลกความรัก คุณอาจจะเจอหมดรักโปรโมชั่นค่อยๆน้อยลงไป ตอนแรกแบบจีบจีบจีบโอ้โหถ้าเกิดจีบวันหนึ่งได้ติดเนี่ยผู้ชายทุกคนก็อยากจีบผู้หญิงวันเดียวติดแล้วนั่นแหละครับ แต่สิ่งตามมาก็คือเมื่อเขาได้เชยชมได้ดอมดมดอกไม้นั่นแล้ว เขาก็จะรู้สึกว่ากลิ่นมันก็คือกลิ่นหอมธรรมดาธรรมดานั่นแหละ ไม่ได้แบบตื่นเต้นเหมือนตอนจีบใหม่ๆ เหมือนน้ำหอมก็ได้ คุณลองฉีดน้ำหอมใช่ไหมครับ รู้สึกยังไงครับตอนแรกเฮ้ยหอมจังเลยทำงานทั้งวัน ฉันไปเรียนทั้งวัน ก็ไม่ค่อยได้กลิ่นหอมเหมือนตอนฉีดครั้งแรก อย่าปล่อยให้ความหอมนั้นมันค่อยๆหมดและหายลงไป หรือทำให้เขาเฉยชา ก็หอมอยู่นะแต่เดิมๆอ่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณหลงเข้ามาฟังคลิปนี้โดยบังเอิญ นั่นหมายความว่าคุณกำลังจะเป็นคนหนึ่ง ที่วางตัวต่อไปในอนาคตได้ดี และผู้ชายจะก้าวหาคุณตลอดเวลา เพราะว่าคุณยังมีช่องว่างตรงนี้เก็บเอาไว้ ฉันยังไม่ให้เธอนะ รอฉันได้หรือเปล่า ถ้ารอฉันได้ก็จงรอต่อไป แต่ถ้าเกิดรอไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนี่ เขาก็ไม่มีคนใหม่ แต่อย่างน้อยเราก็ไม่ได้เสียความสาว ความสาวนั้นเราก็ยังเก็บไปให้คนที่เห็นคุณค่าของเราดีกว่าไหมครับ แต่ผมไม่ได้หัวโบราณขนาดว่ามันไม่ได้เลยก็ไม่ใช่ แต่คุณต้องดูระยะเวลาที่เหมาะสม เช่นคบกันมานานแล้วนะครับ แล้วก็วางแผนจะมีครอบครัวแต่งงานพ่อแม่ฝ่ายชายพ่อแม่ฝ่ายหญิงรู้จักกันอะไรประมาณนี้ผมอยากจะพูดคำหนึ่งให้คุณฟัง ถ้าเกิดคุณวางตัวดี คุณจะได้คนที่ดี ดังนั้นเมื่อผู้ชายขอ 18 บวก จงทำตามนี้ดีแน่นอน